Life Radio. Life is worth caring and sharing.
ย้อนไปไปดูเรื่องของน้องกันเนี่ยค่ะพระอาจารย์
จ้ะ
ดิฉันก็ติดตามเขาอะนะคะวันรายการโหนกระแสพิธีกรถามนะคะมีคำถามหนึ่งที่โดนใจมากๆก็คือขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่บริจาคเงินมาให้กับน้องกัน กันก็จะใช้เงินตรงนี้ไปไปในทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
ส่วนหนึ่งการจะแบ่งเอาไปช่วยคนที่เขาป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
เมื่อเราเห็นคุณค่ามีความกตัญญูมีความรัก สิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือเรื่องกตเวทีเนี่ย ซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเนาะ อย่างที่ว่าน้องที่เล่นดนตรีเปิดหมวกช่วยเหลือดูแลคุณพ่อ จนถึงจัดงานศพให้คุณพ่อเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าพอน้องเขารักคุณพ่อมีความกตัญญูเห็นคุณค่าเห็นความดีของคุณพ่อที่ทำให้กับเขาแล้วเนี่ยเขาจะสามารถเดินไปเล่นดนตรีเปิดหมวกได้ ทันทีเลยก็คงไม่ใช่ แต่ว่ามันจะต้องมีกระบวนการคือการฝึกฝนมีการพัฒนาแล้วในระหว่างนั้นเนี่ยก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นด้วย แล้วน้องคนนั้นก็ผ่านมาได้ ชีวิตเราก็อาจจะคล้ายกับน้องเหมือนกันว่ากว่าเราจะทำ ตอบแทนบุญคุณของโลกใบนี้ของผู้คนที่ดูแลเรา เราก็ต้องฝึกฝนตัวเองมากเลยไม่น้อย เพราะฉะนั้นอยากให้กำลังใจ กับทุกๆชีวิต ทุกๆคนเลย นะว่าเมื่อเราเห็นว่าชีวิตเรามีคุณค่าเห็นว่ามีผู้คนที่ทำความดีมีพระคุณในชีวิตของเราเนี่ย เราน่าจะมาตั้งต้น ฝึกตนให้เต็มที่เพื่อที่จะได้ตอบแทนคุณความดี ให้เต็มกำลัง มีสมัยหนึ่งที่อาตมาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ย อาตมาก็ไปหาคุณครูท่านหนึ่งที่เคารพนับถือ จำไม่ได้ว่าเป็นวันครูหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ก็พูดกับคุณครูว่า คุณครู ตอนนั้นยังไม่ได้บวชนะก็บอกว่าผมขอบคุณคุณครูมากเลยที่ แนะนำแล้วก็เป็นแบบอย่างเป็นโรโมเดลให้กับการประกอบ อาชีพ เป็นวิศวกร คุณครูก็บอกว่า ขอบคุณนะที่ ระลึกถึงแล้วก็เห็นคุณความดีนั้นแต่ว่า คุณครูท่านนั้นเนี่ย ท่านชื่อดอกเตอร์ชัยยุทธเนี่ยท่านบอกว่า ถ้า ถ้านิสิตจะตอบแทนบุญคุณความดีของครูเนี่ยนะ ไม่ต้องทำอะไรให้ครูหรอกนะ แต่ขอให้คุณเนี่ย ทำความดีอย่างที่คุณเห็นว่าครูทำน่ะ แล้วส่งต่อไปให้กับผู้คนและโลกใบนี้ต่อไปเถอะ อาตมาฟังคำสอนของดอกเตอร์ชัยยุทธเนี่ย ดอกเตอร์ชัยยุทธสุขศรีที่วิศวะจุฬา ทำให้อาตมา เปลี่ยนความคิดแล้วก็พัฒนาตัวเองว่าเราจะต้องพัฒนาทำตัวเราให้ดี แล้วเราก็จะต้องไปทำดีอย่างที่ครูเคยทำให้เราเนี่ย แต่ไม่จำเป็นต้องทำให้กับครู แต่ทำให้กับใครก็ได้ในโลกใบนี้ ขยายความดีเนี่ยให้กว้างขวางออกไป เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าน้องคนนี้ทำความดี เราลองกลับมามองชีวิตเราว่าเออเราอยากทำดีแบบน้องบ้าง อย่าเพียงแต่ยกย่องคนดีแล้วจบ แต่เราจะต้องกลับมาพัฒนาตัวเราให้ดีอย่างนั้น หรือยิ่งกว่านั้น อ่า แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำดีเฉพาะกับใครคนใดคนเดียวด้วย ถ้าเรารู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่มีพระคุณกับชีวิตเรา เราอยากจะตอบแทนความดีของท่าน การที่เราดูแลท่าน ดูแลสุขภาพท่าน หาอาหารให้ท่านกิน นั่นก็เป็นเรื่องดีแน่นอนและควรทำ แต่ มากยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็คือว่า เมื่อเราได้ชีวิตจากคุณพ่อคุณแม่มา ท่านอบรมให้ความรู้ ไม่ว่าจะจากคุณพ่อคุณแม่ จากญาติผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ เราจะตอบแทนท่านได้ด้วยการที่เราตั้งใจพัฒนาชีวิตเราให้ดีสมคุณค่าที่ท่านดูแลมา แล้วก็ใช้ชีวิตของเรานี้แหละ สร้างคุณความดีและทำประโยชน์ให้กับผู้คนให้กับสังคม หรืออย่างน้อยที่สุดก็ใช้ชีวิตโดยที่เบียดเบียนและทำร้ายทำลายโลกและสังคมนี้ให้น้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ทำอะไรอะไรก็มองถึงผู้คนและสังคมรอบข้าง ว่าจะได้รับผลกระทบเสียหายอย่างไร ได้รับผลดีอย่างไรแค่ไหนบ้าง เมื่อเราใส่ใจดูแลผู้คนรอบข้างมากขึ้น สังคมก็จะดีขึ้น การเอารัดเอาเปรียบ ความเหลื่อมล้ำก็จะน้อยลงเจริญพร
Life Radio. Life is worth caring and sharing.